ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มีเว็บไซต์หาเหรียญ Bitcoin Ethereum Litecoin และก็ XLM มาแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายคริปโตนะครับอยากจะมีเหรียญต่างๆเนี่ย เก็บไว้ในกระเป๋านะครับหรือว่าในการทำฟรีหาฟรีต่างๆก็สามารถทำได้จริงนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็มีช่องทางการถอนเงินเนี่ยหลายช่องทางมากๆนะครับ Bitcoin Ethereum Litecoin และก็ XLM นะครับ PayPal Payeer นะครับหรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ Bitcoin Cash นะครับ Steam นะครับผมหรือช่องทางอื่นๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมจับจุดได้มันจะทำให้เราเนี่ยตอบแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการทำแบบสอบถามจากเว็บต่างๆเลยนะครับวิธีการทำนะครับกดมาที่รับนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับแบบสำรวจนะกดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจให้เรากรอกนะครับกรอกข้อมูลนะครับกรอกไปก่อนนะครับผมตามนี้เลยนะฮะ อ่าอันนี้ผมไม่ขอทำให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนลิขสิทธิ์ของแบบสอบถามเขานะครับก็เพื่อนๆลองเข้าไปทำดูได้ นะครับผมต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับมีในส่วนของดูวิดีโอนะครับได้ไม่จำกัดนะกดเข้าไป อ่ามาทำงานอย่างไรนะครับหนึ่งสร้างบัญชีนะครับตามนี้นะครับมีนะครับผมสองนะครับรับเก้าแต้มนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมสามแลกคะแนนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของ เว็บไซต์นี้นะครับนี่ที่เราจะดูวิดีโอนะครับกดเข้าไปตามนี้เลยนะครับนี่ที่มันขึ้นอยู่นะกดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆเนี่ยถ้าตกหล่นตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะครับต่อมานะครับผมเป็นการอ้างอิงนะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับสามารถแนะนำได้นะครับมีลิงก์ตรงนี้ กดคัดลอกไปนะครับไปแชร์และไปแนะนำต่อได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรายได้ของเพื่อนนะครับผมก็คือถ้าเพื่อนเราทำแบบสอบถามหรือว่าเล่นนะครับมีคะแนนเข้ามา หนึ่งพัน คะแนนเราก็ได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนของของเรานะครับหนึ่งนะครับ ผู้ใช้จะต้องยังใหม่กับเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือต้องสมัครใหม่นะครับสองนะครับ ผู้ใช้นะครับผู้ได้รับนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั้งหมดที่ผู้อ้างอิงของคุณได้รับจากการทำแบบสำรวจและก็ข้อเสนอนะครับ สามนะครับรับ ห้าสิบ point นะครับสำหรับผู้อ้างอิงใหม่นะครับ ผู้ใช้จะได้รับ ห้าร้อย นะครับเมื่อลงชื่อเข้าใช้ผ่านลิงก์ของคุณนะครับก็คือใครที่สมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราจะได้รับเขาจะได้รับ ห้าร้อย นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ ห้าร้อย หรือเปล่านะครับอันนี้เพราะว่าผมสมัครผ่านหน้าเว็บนะครับผมได้หนึ่งร้อยนะครับผมประมาณนี้ ผู้สร้างโปรไฟล์นะครับ เมนูต่อมานะครับ ผู้สร้างโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาตอบในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ให้ครบนะครับ ให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้จะมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับ ตอบให้ครบนะทุกคนเนี่ยตอบให้หมดเลยนะครับ ถอนเงินนะครับ เว็บนี้เล่นง่ายนะ ไม่ยากนะครับ นี่การถอนตรงนี้ที่เป็นรูปหมูเลยนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนแบบไหนนะครับ หมวดหมู่นะครับ skin นะครับ เกม คะแนนเกม ความบันเทิง คริปโต เงิน อ่า อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สาธารณูปโภคนะครับ หรือสกุลเงินยูโร ดอลลาร์นะครับ ตามนี้เลย เราก็เลือก แล้วเราก็ส่งการค้นหานะครับ อ่า ผมอยากถอนยูโรนะครับ ก็ค้นหามาเลย ยูโรมีอะไรบ้างนะครับ ยูโรก็จะมีในส่วนของเป็นเหมือนบัตรเติมเกมต่างๆนะ ผมคิดว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่ดอลลาร์ดีกว่า ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์เนี่ยจะมี PayPal หรือเปล่า โอเค ดอลลาร์ก็จะมีอ่า Bitcoin Ethereum Litecoin แล้วก็ เอ็ก อาร์ พี เอ้ย ไม่ใช่ XLM นะครับผม อ่า PayPal Payeer นะครับ Steam นะครับ Bitcoin Cash ที่เหลืออื่นๆเนี่ยผมไม่คุ้นชื่อนะครับ ไม่รู้จักนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นคริปโตก็เลือกไปที่คริปโตก็ได้นะครับผม นี่ครับ ก็จะมีเหรียญคริปโตก็จะมีประมาณนี้นะ นี่ครับ คะแนนที่ใช้ก็ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน คะแนน กดเลือกเข้าไป เมื่อเรากดเลือกเข้ามาแล้วนะครับผม การรับเงินนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยให้ถอนเข้า Coinbase นะครับผม นี่บัญชี Coinbase นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะรองรับ Bitkub หรือเปล่านะ ถอนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับผม หนึ่งล้าน point นะครับ หรือว่า หนึ่งล้านแต้มก็ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ได้กี่บาทนะครับผม หนึ่งพัน แต้มก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี ก็ประมาณ สาม บาทนะครับผม อันนี้ประมาณ สาม บาทไทยนะครับผมก็เลือกได้เลยว่าเราจะถอนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เหรียญอื่นบ้างนะครับ Ethereum นะครับผม Ethereum ก็เป็น Coinbase นะทุกคน เป็น Coinbase นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันใช้กระเป๋าอื่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เห็นคนอื่นเขายังถอนได้อยู่นะ โอเค เขาบอกว่า Coinbase ก็น่าจะต้องใช้ Coinbase นะครับ ในการรับเงินนะครับ นี่เขาบอกเขาขึ้นรูป Coinbase มาเลยนะครับ ก็แสดงว่าต้องใช้ Coinbase ในการรับนะครับ อันนี้ก็ถอนได้นะครับ ขั้นต่ำนะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ อ่า PayPal นะครับ ใครที่ต้องการถอน PayPal ก็เลือกถอนได้นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สาม ดอลลาร์นะครับ สามหมื่น แต้มนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ไม่ยากนะ ก็น่าจะง่ายสำหรับคนที่เคยทำแบบสอบถามอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เริ่มแรกเลยเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ลองค่อยๆทำนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ